ความ ความบ่รู้ ความเข้าใจผิด ที่เราเคยได้ยินได้ฟังมาจากผู้เฒ่าผู้แก่จากรุ่นสู่รุ่น แต่ว่าเราน่ะบ่เข้าใจความหมายหรือว่ารายละเอียดของสิ่งที่เพิ่นเฮ็ด สิ่งที่เพิ่นพาทำ บางอย่างเราก็ได้ได้ยินได้ฟังบ่ละเอียดบ่ได้ศึกษาด้วยตนเอง เพราะว่าบ่รู้ บ่รู้จัก ได้ยินได้ฟังอย่างเดียว ก็เข้าใจแค่ที่ได้ยินได้ฟัง บ่ได้ศึกษา ก็คืออย่างแต่สมัยเป็นเด็กน้อยจั่งซี้ ก็ได้ยินได้ฟังแต่เรื่องศีล เรื่องทาน เรื่องศีล เรื่องภาวนา ทำสมาธิ สำหรับตัวครูบาก็ตอนเป็นเด็กน้อยก็เข้าใจว่าเป็นเรื่องของพระ ของเรื่องของ เรื่องของ อ่า ที่เขาไปเฮ็ด เฮ็ดสมาธิไปภาวนาแต่อยู่ในวัด อันนี้คือความคิดตอนเป็นเด็กน้อย เพราะว่าเราเห็นเวลานั่งสมาธิก็ต้องแต่งใส่ชุดขาวไปสมาทานศีลภาวนาอยู่ในวัดนั่งสมาธิ อันนี้คือความบ่รู้ แต่พอมาได้ศึกษาได้มีพ่อแม่ครูอาจารย์เพิ่นออกมาเทศน์มาสอนการภาวนาการทำสมาธิ ทำสมาธิแนวใดภาวนาแนวใด เราก็ศึกษานำก็ได้ฟังนำพ่อแม่ครูอาจารย์ผู้เพิ่นรู้เพิ่นก็แสดงรายละเอียดให้เราฟังว่าการทำสมาธินี่บ่ บ่จำเป็นต้องใส่ชุด ชุดขาวหรือว่าสมาทานศีล เพราะว่าเราตอนแรกๆนี่เราบ่รู้จัก ได้ยินส่วนมากสิได้ยินตั้งแต่ให้ทานแล้วก็อานิผลของทานอานิสงส์ทานแบบนี้แบบนี้ไปเป็นแบบนั้นแบบนี้ การรักษาศีลบ่ไปทำลายเบียดเบียนคนอื่นจั่งซี้ คือจั่งกับวันพระจั่งซี้ ผู้เฒ่าเพิ่นสิว่า อย่าไปหากินเด้อว่าซั้น หากินบ่หมานวันพระเพิ่นว่า ที่จริงแล้วมันเป็นอุบายที่เพิ่นว่าวันพระก็ให้หยุดทำบาปทำกรรม เข้าวัดฟังธรรม หรือว่าให้หยุดจากการฆ่าการไปเบียดเบียนสัตว์จั่งซี้ แต่เราน่ะเข้าใจความเป็นเด็กน้อย บ่รู้บ่ได้ศึกษา ก็เข้าใจว่าโอ้ วันพระมันหากินบ่หมานว่าซั้น ก็บ่ไป ไปหากินหาเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ ก็บ่หมานเพิ่นว่า เราก็เข้าใจแนวจั่งซั้น พอใหญ่ขึ้นมาได้ยินได้ฟัง ได้ศึกษา ฟังฟังธรรมะจั่งซี้ เพราะว่าวันพระเพิ่นก็ให้หยุดเข้ามาฟังเทศน์ฟังธรรม หรือว่าเข้ามาทำบุญตักบาตร หรือว่ารักษาศีลภาวนา คือความเป็นจริง ให้หยุดให้วางมือ อย่างน้อยๆวันพระก็มื้อมื้อหนึ่งของแต่ละวันพระจั่งซี้ เราก็หยุดมื้อหนึ่ง อาทิตย์หนึ่งก็มีวันพระมื้อหนึ่งจั่งซี้ เดือนหนึ่งก็มีอยู่สี่มื้อ อย่างน้อยก็เราให้เราหยุด ให้มีมื้อหยุด แต่ทำงานยังมีมื้อหยุด ทำทุกมื้อทุกมื้อ มีมื้อหยุด มื้อสองมื้อก็แล้วแต่บางสถานที่ทำงาน แต่ว่าเราใช้ชีวิตก็ให้มีมื้อหยุดจากการทำบาปทำกรรม ในการใช้ชีวิตเราก็หาทางเพื่อเป็นเสบียงของเรา เข้าวัดฟังธรรม เข้าวัดฟังธรรมตามโอกาสตามเวลาวันหยุดของเราที่เรามี เข้าไปเฮ็ด เข้าไปศึกษา ได้ยินได้ฟังจากผู้เพิ่นรู้ หรือว่าเพิ่นศึกษามา เพิ่นนำมามาบอกมากล่าวมาบอกให้ฟัง เพื่อเป็นเครื่องประดับสติปัญญา ให้นำมาใช้ในชีวิตประจำวัน เพราะว่าทุกคนก็เคยได้ทำการทำงาน ท่านถ้าไปทำการทำงานจั่งซี้ มันเป็นสังคมที่แบบ ถ้าจะเว้า อันนี้ก็คือว่าสังคมตอแหลในวงการทำงาน ในวงการในการทำงานในโลกภายนอก เห็นหน้ากันนี่คำว่าคันเว้าคำเว้านี่ต้องเว้าญ้องกันเด้ โอ้คืองามคือหล่อแท้แต่งตัวดีแท้ข้างนอกก็เว้าเพื่อเอาใจกันเสแสร้งเว้านำกัน เพื่อว่าให้เกิดความไว้เนื้อเชื่อใจแต่ว่าจริงๆแล้วเว้าไปเว้าไปซื่อๆอันนี้คือความเป็นโลกภายนอกที่บ่มีความจริงใจ บ่คือ เอ่ออยู่บ้านเฮา อยู่นำพ่อนำแม่เฮ็ดไร่เฮ็ดนา เฮ็ดไร่เฮ็ดนาแล้วจั่งซี้ อยู่นำกันเฮ็ด ทำมาหากินตามปกติบ่ได้ดิ้นรน แต่ว่าบ่ได้ดิ้นรนคักแน่แต่ว่าถ้าเราไปเฮ็ดงานจั่งซี้ มีแต่แข่งกัน แข่งกันเว้าถ้ามี หัวหน้ามาจั่งซี้ เว้าประจบประจบประแจง เอ้อ เว้าอ้อซ้อแอ้แซะเพิ่นว่า แล่นเข้าหาแล้วคันหัวหน้ามา เฮ็ดงานก็เก่งเฮ็ดงานก็เร็วเดะ อันนี้คือการทำงาน แต่ว่าถ้าอยู่นำบ้านนอกเราจั่งซี้เฮ็ดไร่เฮ็ดนาตาม ประสาผู้ บ้านนอกเราเฮ็ดไร่เฮ็ดนา อยู่นำครอบคงนำครอบครัว มีก็มีความสุขไปอีกแบบหนึ่ง แต่ว่าอยู่ถ้าเราออกไปเฮ็ดงานใช้ชีวิต อยู่ในเมืองกรุงจั่งซี้ มันก็มีความสุขอยู่ตอนได้เงิน แต่ว่าเวลาตอนเฮ็ดงานนี่ทุกข์เพราะว่า ต้องทน รับ แรงกระแทกเพิ่นว่า ทั้งคำร้ายคำด่าหรือว่า หมู่ในที่ทำงานต่างต่างจั่งซี้ ต่างแย่งชิงกัน เพื่อว่าจะให้ดีให้เด่นจะได้มาด้วย เงินเดือนถ้าเฮ็ดงานดีก็ขึ้นเงินเดือนขึ้น ถ้าเฮ็ดบ่ดีเขาก็ร้ายเขาก็ด่าจั่งซี้เวลาเราไปทำงาน อันนี้คือ เวลาเราทำงานในกรุงเทพ ในที่ทำงานต่างต่างจั่งซี้ คันเฮ็ดผิดนี่ร้ายแต่คันเฮ็ดดีนี่โอ้ยญ้องบ่ญ้องซ้ำ คันเฮ็ดผิดนี่ร้ายหักเงินเดือนเรา มีแต่ว่าสิไล่ฮอดฮอดสิไล่ออกพู้นคันเฮ็ดผิดมันขึ้นมา บ่คิดถึงฮอดความดีที่เราเฮ็ดเฮ็ดงานมาจั่งซี้ ถ้าเราอยู่บ้านนอกเราจั่งซี้ หาปูหาปลากินเฮ็ดไร่เฮ็ดนา ตามหน้าตาม ฤดูกาล หากินตามฤดูกาลจั่งซี้ พอได้เลี้ยงประทังชีวิตไป เหมือนกับ นี่เคยได้ยินแต่กี้ตอนเป็นเด็กน้อยมีเพลงหนึ่งว่า เบื่อโซฟาแล้วมาเถียงนาดีกว่าว่าซั้น โซฟานี่ไปอยู่เข้าไป มีแต่ความ เสแสร้งใส่กัน แย่งกันอยากนั่ง ถ้ามาเถียงนาแล้วนี่ เฮ็ดไร่เฮ็ดนาขึ้นมานี่ ก็บ่ได้ดิ้นรนหยัง หาปูหาปลาเฮ็ดกับข้งกับข้าวกินทำไร่ทำนา บ่ได้ดิ้นรน นำเวลงเวลา ตื่นเช้ามาก็มีเวลาก็ เฮ็ดตามหน้าที่ของแต่ละคนมีหน้าที่ นำไร่นำนาจั่งซี้ ถ้ามีวันหยุดก็เข้าวัดฟังธรรม ตามกาลตามเวลา จะเว้าเรื่องการทำสมาธิแต่กี้ก็ ได้ยินตั้งแต่เพิ่นว่าอั่น ทำสมาธิเราก็ อยากเฮ็ดนำ เห็นเพิ่นเฮ็ดเป็นตาขลังว่าซั้น เห็นพ่อแม่ครูอาจารย์เพิ่นนั่ง เป็นตาขลัง เพิ่นก็ได้ยินเนาะได้ฟัง ฟังตั้งแต่ผลเพิ่นก็เทศน์เรื่องผลของสมาธิ เราก็เลือกฟังเอาแต่ผลมัน ว่านั่งไปแล้วเป็นแบบนั้นแบบนี้ แต่ว่าบ่เข้าใจว่า นั่งสมาธิเพิ่นนั่งนั่งเพื่อหยังภาวนาเพื่อหยัง เฮาก็เข้าใจตั้งแต่ว่าโอ้ภาวนาเพื่อสิได้เพื่อสิเป็น ทำสมาธิเพื่อสิได้เพื่อสิเป็น เพื่อสิได้เห็นสิ่งต่างๆจั่งซี้ ในสิ่งที่แรกๆที่เฮาเฮ็ดที่เฮา บ่รู้จักบ่เข้าใจ ในการทำสมาธิ อยากเห็นสวรรค์อยากเห็นนรก เห็นเทวดาต่างๆจั่งซี้ไปหม้องหั้นหม้องนี้เห็นเพิ่นเว้าเห็นเพิ่นเทศน์ฟังไป แต่ว่าจริงๆแล้ว เพิ่นให้ ภาวนาหรือว่าทำสมาธิเพื่อเห็น อารมณ์ต่างๆหรือว่า ความมัน ความเปลี่ยนไปของอารมณ์ของเรามันบ่เที่ยง มันบ่มีตัวตนบ่มีตัวบ่มีตน เพราะว่าภาวนาแล้วบ่ได้หยัง มีแต่ละมีแต่ปล่อยออกเพิ่นว่า ตอนตอนแรกเราก็คิดแต่ว่า สำหรับตัวครูบาคิดแต่ว่าภาวนาแล้วสิขลังว่าซั่น ความคิด เพราะว่าบ่เข้าใจ ตอนเราเฮ็ดใหม่ๆบ่มีผู้แนะบ่มีผู้สอน บ่ได้ยินบ่ได้ฟังบ่ได้ศึกษา เข้าใจแต่ว่าขลัง จักขลังแนวใดนั่นขังเจ้าของไว้หั่นน่ะ หลวงพ่อเพิ่นว่าขังเจ้าของไว้พวกขลังๆนี่ขังเจ้าของไว้ ขังแล้วกลับมาเกิดคือเก่าเพิ่นว่า แต่จริงๆแล้วคำสอนเพิ่นคือมี มีแต่ปล่อยออกคำสอนพระพุทธเจ้า บ่มีว่าให้ขังมีแต่ปล่อยออก มีหยังก็ปล่อยออก ความคิดความคิดเห็น ทิฏฐิหรือว่าความคิดเห็นจั่งซี้ก็ให้ปล่อยออก เวลาเข้ามาปฏิบัติ ได้ยินได้ฟังฟังมาหลายจั่งซี้ก็ให้ปล่อยออกให้ละความคิดเห็นว่าซั่น อาจารย์นั่นว่าจั่งซี้อาจารย์นี่ว่าจั่งซั้น สำนักนั้นเฮ็ดแบบนี้แบบนั้นแบบนี้ ความคิดเห็นก็ให้ละออกจั่งซี้ครับ เหมือนกับได้อ่านประวัติหลวงตามหาบัวหรือว่าได้ฟัง เพิ่นตอนเพิ่นเข้าไปหาหลวงปู่มั่น เพิ่นก็เรียนจบ มหามาแล้วเข้าไปปฏิบัติกับหลวง หลวงปู่มั่นเพิ่นก็เลยว่า ให้ท่านวาง วางตำราวางปริยัติไว้ก่อนว่าซั่น ให้ท่านเอาพุทโธ มาปฏิบัติให้เอาพุทโธว่าซั่น เพราะว่าเพิ่นก็บ่ได้ดูถูกปริยัติแต่ว่าก็ให้วางไว้ก่อน สิ่งที่รู้ที่เห็นที่ได้ฟังได้ศึกษามา เพิ่นว่าให้วางไว้เฮ็ดตาม แนวทางที่พ่อแม่ครูอาจารย์หรือว่าในสำนักนั้นๆสอน มันจั่งสิ ถือกันจั่งสิไปได้เร็ว เฮามัวแต่เอา สิ่งที่ได้ยินได้ฟังมา มาพิจารณาใส่กันอยู่หั่น บ่ไปบ่มาขัดข้องอยู่หั่น อันเดี๋ยวก็ ตำราว่าแบบนั้นแบบนี้ อาจารย์คือว่าแนวนั้นแนวนี้มันสิขัด มันสิเอามาเถียงกันเถียงในใจเฮาเจ้าของนี่ล่ะบ่ไปเถียงกับผู้เพิ่นสอนดอกแต่ว่า มันสิไปได้ช้า อันนี้ก็คือ สิ่งที่ เจ้าของเคยเป็นมาคือกัน เพราะว่า ได้ยินได้ฟัง พอมาศึกษาเข้ามาจั่งซี้เพิ่นก็ว่าให้ ให้เอาแต่ลมถามถามแนวใดเพิ่นก็ให้ว่าภาวนาเบิ่งแต่ลมหันว่าซั่น ด้วยความเฮา เฮาได้ยินได้ฟังมาหลายจั่งซี้ มันก็อยากรู้อยากเห็นอยากเป็นคือเพิ่น แต่ว่าการ ถ้าเว้าคือการทำงานจั่งซี้ เวลาเวลางาน เวลาการทำงานยังบ่ถึง ถ้าว่าการทำงานจั่งซี้ เพิ่งมาทำงานได้เดือนสองเดือน อยากเป็นนั่นอยากเป็นนี่คือเพิ่นจั่งซี้ เพิ่นเฮ็ดงานมาเพิ่นเข้างานเฮ็ดทำงานมาอยู่ตลอดชีวิตตั้งแต่เพิ่นมีมาหลายลงหลายปีมา สะสมมาหลาย เพิ่นก็เป็นเพิ่นก็รู้เพิ่นก็เห็นแต่ว่าเฮานี่พอก็มาเฮ็ดมาหัด มาฝึกมาปฏิบัติก็อยากเป็นอยากได้คือเพิ่น ส่วนมากอันนี้ คนก็เป็นแบบนี้ ทุกคนที่เขาภาวนาสมัครหวัง หวังนิพพานอยู่แต่ว่า บ่คิดว่าในระหว่างทาง เฮาสิเฮ็ดไปนี่ มันสิพ้อหยังแหน่ ได้ยินแต่ เพิ่นเว้าเรื่องผล ภาวนาไปแล้วผลเป็นจั่งซั้นปล่อยวางจั่งซั้นจั่งซี้ แต่ว่า ในช่วงระหว่างทางนี่โอ้ เฮาบ่รู้ ว่าเพิ่น ไปเหยียบไปบูป่าบูดงอิหยังมาแหน่กว่าสิผ่านออกมาได้กว่าสินำธรรมะมาเทศน์ได้ คือกันกับพระพุทธเจ้าเฮา ตอนที่เพิ่นตรัสรู้แล้ว ตอนตรัสรู้ตรัสรู้แล้วเพิ่นก็ยังท้อพระทัย ว่าเป็นธรรมที่ละเอียดประณีต เพิ่นก็ฮอดบ่อยากสอนพู้นละ แต่ว่าก็ยังมีท้าวมหาพรหม มาอาราธนาให้เพิ่นได้เทศน์สอนเพื่อว่า ผู้ที่ ยังมี ดวงตาพอสิได้รู้ได้เห็นตามก็ยังมีอยู่ อันนี้ก็คือ เพราะว่าธรรมะ กว่าสิได้ไปเห็นแต่ละขั้นนี่โอ้ บ่แม่นง่ายคือกัน แม้แต่การเจริญฌาน หรือการเจริญสตินี่ เฮ็ดสติแต่ละมื้อแต่ละเว็นนี่ ให้มีสติอยู่กับลมอยู่กับคำบริกรรมของแต่ละคน ที่ถนัดนี่แต่ละมื้อแต่ละมื้อ ก็บ่แม่นของง่ายคือกันกว่าสิเข้าไปเห็นได้กว่าสิให้เข้าไปเป็น เป็นในสิ่งที่ตามที่เพิ่นสอนได้ เพราะว่าความคิดเห็นหรือว่าสิ่งที่เราได้ยินได้ฟังมา มันสิเข้ามาขัดกันตลอดแล้วก็ จิตเฮาเพิ่นว่ามันสิ อ่า มักเป็นคือจั่งลิงโดดไปโดดมาว่าซั่น เวลาสิเข้าภาวนาแหน่จั่งซี้ ความคิดอ่าจะทั้งอดีตทั้งอนาคตปรุงแต่งเข้ามา เฮ็ดให้เฮาบ่บ่สงบฟุ้งซ่าน เพราะว่าความสงบนี่ก็ เพิ่นว่า ความสุขที่เสมอด้วยความสงบนี่บ่มี ถึงเฮ็ดได้ยากแต่ก็เฮ็ดได้แต่ก็ทุกคนก็สามารถฝึกได้ ในการทำความสงบ ของสมาธิ เพื่อสิได้เห็น ทุกสิ่งทุกอย่างมันบ่เที่ยง มันบ่มีตัวตน แต่ว่าอัน เฮาก็ต้องฝึก ฝึกเฮ็ดฝึกหัดบ่ให้มันคิดฟุ้งซ่าน บ่ให้มันคิดออกไป อันนี้ก็ บ่แม่นของง่ายแต่ก็เฮ็ดได้ หลวงพ่อเพิ่นว่า ยามเพิ่นเทศน์เพิ่นเพิ่นเทศน์แจกแจงออกมาเพิ่นสิว่า โอ้ เปรียบเสมือนคือคำข้าวนี่ เฮาย่ำให้แล้วเด้ย่ำให้แล้วเด้พวกเจ้าสิกลืนหรือบ่กลืนก็แล้วแต่ว่าซั่นว่าเพิ่นเว้าคือจั่งง่ายแต่ว่าเพิ่นให้กำลังใจ ให้กำลังใจสำหรับผู้ปฏิบัติภาวนาใหม่ๆ เพื่อให้มีกำลังใจในการภาวนา แต่ว่าถ้าเฮาภาวนามาแล้วบาดนี้ โอ้เฮาไปฮู้ ลองเฮ็ดตามเบิ่งนี่ บ่แม่นง่ายคือเพิ่นเว้าตั่วนี่ก็ได้ฮู้ได้เห็น เพราะว่า เฮามาลงมือปฏิบัติบ่ได้ฟังคนอื่นมา เฮาเฮ็ดเองจั่งซี้เฮาก็สิรู้ว่ามันยากหรือมันง่าย สำหรับผู้ง่ายก็สิมีอยู่ สำหรับผู้ที่บารมีหลาย สร้างบารมีมาแล้วก็สิง่าย แต่ว่าสำหรับคนที่บารมียังบ่หลายนี่ก็สิ ยากแหน่ทุกข์แหน่ อาศัยฝืน ฝืนเฮ็ดฝืนทำ เพราะว่า เฮาบ่เคยเฮ็ดมา บ่บารมีเฮาบ่หลายคือ ผู้เพิ่นสร้างมาหลายก็ต้องฝืน ฝืนเฮ็ดหลายกว่าผู้ ฝืนเฮ็ดหลายกว่าปกติ สำหรับคน ที่มีบารมีหลายแล้วก็สิบ่ได้เฮ็ดหยังหลาย คราวเดียว ฝึกได้บ่ บ่โดนก็ได้บรรลุหรือว่าได้เห็นสิ่งต่างๆได้ประสบความสำเร็จ เหมือนกับหน้าที่การงาน เหมือนกับทางโลกคือกันถ้าเราได้ ศึกษามาก็มามีประสบการณ์ ในการใช้ชีวิตในการทำงานใน ต่างๆเคยใช้ชีวิต มาหลาย ก็มีประสบการณ์หลาย การเอาชีวิตรอด ในแต่ละมื้อแต่ละเว็น ก็มี ก็มีไหวพริบ ปฏิภาณไหวพริบเพิ่นว่า เอารู้จักเอาตัวรอด สถานการณ์ต่างๆที่มันเกิดขึ้น เป็นให้เรารู้จักเอาตัวรอดได้ง่าย ถ้าถ้าคน บ่ได้ศึกษาบ่มีประสบการณ์เวลามีความทุกข์อิหยังเข้ามา ก็สิหาทางออกบ่ได้ หาทางออกได้ยาก เพราะว่า บ่มีความรู้ แล้วก็บ่ได้ศึกษาประสบการณ์ก็บ่มี หาทางออกได้ยาก เวลาทุกข์เกิดขึ้น มีแต่จะหนีปัญหา จะบ่แก้ บ่แก้ปัญหาหนีปัญหาอย่างเดียว เพราะว่า เฮาบ่รู้จักทางแก้ เหมือนกับ บางคนนี่ถึงกับผูกคอตายเพราะว่าเวลามีปัญหา มีปัญหาในชีวิตเข้ามาจั่งซี้มันทุกข์ มันทุกข์หลาย หรือว่าลางคนเป็นหนี้เป็นสินจั่งซี้หาทางแก้บ่ได้ไปยืมหนี้ยืมสินมา หาทางแก้บ่ได้ก็ จบชีวิตเจ้าของเองก็มี อันนี้คือคน คนที่ บ่มีประสบการณ์หรือว่า มักหนีปัญหา เพราะว่าปัญหานี่มีให้แก้ เพิ่นว่า ต้องหาทางแก้ ถึงบ่แก้ชาตินี้ ชาติหน้าก็ได้มาพ้อคือเก่า ปัญหาเก่านี่ล่ะ เพิ่นว่ามันติด มันสิติดอยู่หั้นตลอด เหมือนกับฆ่าตัว เหมือนกับคนฆ่าตัวตาย เพิ่นว่า คนที่ฆ่านี่ก็คือ อ่า ต้องกลับมาฆ่าตัวเจ้าของตายนี่อีกห้าร้อยชาติ ได้ยินได้ฟังเพิ่นครูบาอาจารย์ หลวงปู่หลวงตาเพิ่นเทศน์ อันนี้ก็คือ ปัญหา เฮาก็ต้องแก้ เพราะว่าถ้าบ่แก้ มันก็สิ นำมันก็สิกลับมาคือเก่า หนีบ่ได้คือเก่าปัญหาทุก ทุกอุปสรรค ทุกเส้นทางมีอุปสรรคหมด มีปัญหาทุกอย่าง มีปัญหาคือกันทุกคน ก็ต้องแก้ในการทำการทำงานหรือว่าในแม้แต่การบวชภาวนาจั่งซี้มีปัญหา หรือว่าติดขัดจั่งซี้ ก็ต้องหาทางแก้ถ้าเราหนีปัญหาไป ปัญหานั้นก็ยังยังคือเก่า เพียงแต่ว่าเรา เปลี่ยนอารมณ์ จากทุกข์หม้อง จากทุกข์อยู่ขา ก็หาหานั่นมาบรรเทาไว้ไปคิดเรื่องอื่นบ่ให้คิดเรื่องทุกข์อยู่ขาจั่งซี้ อันนี้คือ เปลี่ยนอารมณ์ซื่อๆแต่ว่าความทุกข์นั้นก็ยังยังคือเก่า คือจั่ง เรานั่งจั่งซี้ล่ะ ก็ปวดอยู่แข้งอยู่ขาว่าซั้นนี่ เพิ่นว่าคันคันปวด เพิ่นให้กำลังใจคันปวดน่ะพลิกคิงโลดหลวงพ่อเพิ่นว่าแต่ว่าให้อยู่ในลม แต่ว่าก็พลิกตามอัธยาศัยของเรา อันนี้คือ ปัญหาในเฉพาะหน้าให้แก้ปัญหา แก้ทีละน้อยทีละน้อยมันสิคลายออก เพราะว่าบางคนปัญหาใหญ่แก้บ่ได้ ก็ต้องอาศัย ผู้มี ก็ต้องอาศัยเข้าไปศึกษาในผู้มีความรู้ต่างๆ เพื่อบอกแนะนำเรา เอาประมาณนี้ละ
สาธุ